ปัดเหงื่อ <laughs> โต๊ะตัวนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ
จัดบ้านกันไหมชินจัง วันนี้จัดบ้านกันไหมชินจัง เอาเลยเอาเลย
และนี่นะคะแป้งก็ เดินทางมาถึง Global House นะคะ เพราะว่าแป้งจะมาซื้อ กระเบื้องนะคะ เอาไป on top กับตัว โต๊ะ ที่กระจกมันแตกไปนะคะ ในใจก็คือน่าจะ เอ๊ะ ล็อกหรือยัง ในใจก็คืออยากได้กระเบื้องลายหินอ่อน เน้นสีขาวทองนะคะ เพราะว่า มุมที่ทุกคนเห็นแป้งว่าสีขาวน่าจะดีสุด ก็เดี๋ยวเข้าไปเลือกกันค่ะ แล้วนี่ก็มาถึงโซนกระเบื้องแล้วนะคะ ซึ่งแป้งก็ได้จด นี่นะคะ ขนาดของโต๊ะที่บ้านไว้แล้ว ขนาดก็ไม่ได้มาตรฐาน ก็คือเขาไม่ได้พอดีกับกระเบื้องหรอกค่ะ ก็ต้องเลือกให้ กระเบื้อง มีขนาดที่ใกล้เคียงกับโต๊ะมากที่สุด ก็อย่าง ที่จดมาในมือนะคะ ข้างบนก็คือ 120 คูณ 60 อย่างเงี้ยค่ะ 65 เนาะ ก็น่าจะต้องใช้กระเบื้อง 60 คูณ 60 ประมาณเนี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวแป้งเลือกแล้วเดี๋ยวแป้งคำนวณ แต่ว่าใจก็คืออยากจะได้เป็น พื้นอย่างเงี้ยค่ะ เรียบๆมันๆ เพราะว่าบางครั้งเผื่อเอาไว้นวดแป้ง นวดมือสำหรับแป้งที่ ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มาก ก็ใช้มือนวดไม่ต้องเปิดเครื่องนะคะ ก็เดี๋ยว ขอเลือกแป๊บหนึ่ง โอ้ยอันนี้ก็สวย ทุกคนอยู่ดีแป้งก็ชอบลายนี้ให้ดู นี่ค่ะ คือ ไม่ได้อยู่ในหัวที่มาเนี่ยอยากได้สีขาวทอง แต่ว่าพอมาเห็นอันเนี้ย มัน candy มากเลยอ่ะ คือเราอยากได้ลายนี้มากเลยอ่ะ <laughs> และขนาดก็พอดีด้วยนะคะ 30 60 น่าจะได้โต๊ะเล็กที่เป็น 120 คูณ 65 เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไร อันนี้ น่าจะได้แล้วหนึ่งลาย เดี๋ยวดูลายอื่นต่อค่ะ ทุกคนค่ะ และนี่แป้งก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะ แต่ว่าเสียงข้างนอกอาจจะดังนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ก็มันจะมีเสียงแป้งกับเสียงฝนคู่กันไปด้วยนะคะ ตอนนี้แป้งมาถึงหน้างานและที่แป้งไปซื้อกระเบื้องมาเมื่อกี้นะคะ แป้งก็ได้กระเบื้องมา2ลาย ลายหนึ่งแป้งจะ on top บนโต๊ะไม้ ส่วนอีกลายหนึ่งแป้งจะ on top บนเหมือนตู้เก็บจานนะคะ ซึ่งตู้เก็บจานอันนี้เป็นตู้ที่แบบ เป็น10ปีแล้วค่ะ อยู่บ้านแป้งมานานมากแล้ว จริงๆอ่ะมีอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกันเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง แต่ว่าน้ำท่วมแล้วก็ พังไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ข้างบน ก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าถ้าทุกคนดู เดี๋ยวปังเอาให้ดู คือด้านบนนะคะ เขาจะไม่ค่อยสะอาด แล้วก็จะมีความ โอ๊ยขอโทษนะคะ <laughs> จะมีความเป็นเนี่ยค่ะ สีเหลืองๆ เพราะว่าเขาใช้งานมา นานมากๆแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าแป้งจะเอากระเบื้องอะค่ะ มา on top บน ตู้ตัวนี้นะคะ เพื่อที่สมมุติว่าแป้งทำเบเกอรี่อะค่ะ แล้ว ทำหกทำเลอะอะมันก็จะได้เช็ดได้ง่ายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นกระเบื้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโต๊ะอันนี้นะคะ แป้งจะใช้กระเบื้อง ลายนี้ on top ปุ๊บ นี่นะคะ แต่อันนี้เห็นแตกไม่ต้องตกใจนะคะ คือแป้งอะเอามา ซื้อแค่2กล่อง พอขนกลับมาเองอะแป้งไม่เห็นข้างใน แล้วแผ่นล่างสุดมันแตก แต่ว่าแป้งก็ขี้เกียจไปเคลมอะค่ะ เพราะว่ามันหนักขี้เกียจขับไปก็ ช่างมันถือว่าแผ่นนี้ก็ไม่ได้ใช้งาน หรืออาจจะตัดใช้ในอนาคตนะคะ หนัก <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกลายหนึ่งที่แป้งจะ on top บนโต๊ะไม้นะคะ ที่เคยเป็นโต๊ะ ทำงานของพ่อกับแม่แป้งสมัยก่อนตอนที่พ่อกับแม่ยังเป็นครู มันก็ยังใช้ได้ แต่ว่ากระจกที่ on top มันเสียแล้วมันแตกแล้วก็จะเอาอันนี้มาเปลี่ยน ลายก็จะน่ารัก ค่อนข้างน่ารักนะคะ ก็อุปกรณ์ที่แป้งจะใช้นะคะในการ ติดตัวกระเบื้องไปกับด้านบนโต๊ะนะคะแป้งก็เลือกเป็นกาวตะปูนะคะซึ่งกาวตะปูอันนี้แป้งก็จะเลือกอันที่ใช้ติดหินได้ติดเหล็กติดอลูมิเนียมกาวตะปูมีหลายแบบนะคะ ติดพลาสติกก็มีติดตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ แผ่น PVC wall ค่ะ แผ่นที่เขาเป็นแผ่นติด ผนังบ้านนะคะประมาณนั้นนะคะอีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็จะใช้อีกแบบหนึ่งซึ่งตัวนี้ใช้สำหรับติดหินกระเบื้องได้นะคะ และอีกที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวยิงนะคะ โอเคอุปกรณ์ตอนนี้ครบแล้วนะคะก็เดี๋ยวแป้งจะทำการติดกระเบื้องเข้ากับโต๊ะไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะทุกคนอันนี้คือตัวกระจกที่แป้งบอกว่าแตกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ แล้วนี่นะคะคือที่แป้งพยายามจัดกระเบื้องก่อนนะคะเพราะว่า จริงๆกระเบื้องอะถ้าจะให้ เราตัดอะหมายถึงว่าผู้หญิงตัดอะมันค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องใช้แบบอุปกรณ์ช่างใช่ไหมคะ ถ้าแป้งเลือกได้แป้งจะไม่ตัดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเห็นว่าขอบโต๊ะมันมีขอบโต๊ะเหลือหน่อยๆอะค่ะแป้งก็จะเหลือมันไว้อย่างนี้แป้งก็จะไม่ทำอะไรเขานะคะ แล้วก็ที่แป้งลองเรียงกระเบื้องเนื่องจากว่าเพราะด้านข้างมันจะต้องมี พื้นที่เหลือเพราะว่ากระเบื้องมันไม่ได้แมทช์พอดีกับตัวขนาดโต๊ะใช่ไหมคะแป้งก็เลยเรียงเพื่อให้กระเบื้องอะค่ะอยู่กึ่งกลาง แล้วก็พอได้ตำแหน่งปุ๊บเดี๋ยวจะ ติดกาวตะปูเลยนะคะ กาวตะปูที่ติดนี่ก็คือติดเพื่อไม่ให้กระเบื้องเคลื่อน แค่นั้นนะคะติดแน่นหรือเปล่าเอาจริงๆแป้งไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดใช้งานแล้วถ้ามันไม่แน่นเดี๋ยวค่อยหาวิธีการแก้ไขอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าด้วยกาวตะปูที่แป้งเลือกมาก็ติดแน่นค่ะติดแน่นพอสมควรนะคะ ว้าว นี่นะคะ โอ้ยปัดเหงื่อ <laughs> โต๊ะตัวนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ นี่คือลายเขาจะต่อกันนะคะ อันนี้คือกระเบื้อง4แผ่น ลายต่อกันเวลาที่เรา วางกระเบื้องอะค่ะ ให้ดูลายด้วยนะคะ ถ้ากระเบื้องดีๆอะค่ะ ลายเขาจะต่อกัน ก็จะเป็นลายต่อเนื่องแบบนี้นะคะ โต๊ะตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัวนั้น วันนี้ยังทำไม่ได้ค่ะ มีประเด็นนิดนึง ประเด็นของแป้งก็คือจริงๆอะแป้งพยายามจะ ไม่ตัดกระเบื้องนะคะ แต่ว่า พอลองวางแล้วอะค่ะ กระเบื้องเขา เกย เขาเรียกว่าอะไร ความยาวมันยาวกว่าตัวโต๊ะ แล้วมันจะเสี่ยง ต่อ ความปลอดภัยอะค่ะ เวลาที่เรายกโต๊ะเคลื่อนโต๊ะอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่เรายกอะ ถ้าเกิดกระเบื้องอะเขาเกยใช่ไหมคะ บางคนไม่รู้เนี่ยเขาก็จะยกเฉพาะตัวกระเบื้อง แล้วถ้ามันหลุด ก็อาจจะทำให้กระเบื้องแตกได้ เพราะฉะนั้นอันนี้แป้ง จำเป็นจะต้องเอาไปตัดนะคะ ให้ความยาวของกระเบื้องเนี่ยมันพอดีกับตัวหน้ากว้างของโต๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือยังทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ากลางคืนแล้วถ้าเกิดตัดกระเบื้องมันเสียงดัง ก็อาจจะทำวันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงกลางวัน ก็ถ้าโต๊ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อวันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ วันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ตามที่บอกกลับมาทำต่อวันนี้ เพราะว่าต้องตัดกระเบื้องเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือ แป้งตัดกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนวิธีการตัดแป้งอะจะไม่ได้ถ่ายวิธีการตัดให้ดูนะคะ เพราะว่า มันคืองานช่างเลยอะค่ะ มันไม่ได้เหมือนแบบโอ้ยเหมือนกรรไกรตัดแล้ว เสร็จเลยสวยเลย มันใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ทริค เดี๋ยวแป้งบอกทริค เอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะคะ สำหรับผู้หญิงที่อยาก ตัดกระเบื้อง จะบอกว่าอยากก็ไม่ใช่สิ แต่ว่าถ้าถามแป้งนะ แป้งไม่แนะนำให้ตัดอะ ไม่แนะนำให้ผู้หญิงตัด เพราะว่ามันอันตรายค่ะ อุปกรณ์ช่างมันค่อนข้างอันตรายนะคะ แต่ถ้าจำเป็นก็คือแป้งตัดแค่3ชิ้น ตัดแค่3แผ่น เดี๋ยวมีวิธีให้ดูนะคะ จริงๆแป้งต้องมีตัดเศษอีกนิดนึง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแป้งปูกระเบื้อง ให้ได้ พื้นที่ที่มันเต็มพื้นที่เพื่อใช้งานได้ไปก่อน ส่วนด้านข้างที่เหลืออยู่นิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวแป้งค่อยตัดแล้วก็ใส่เพิ่มเอาละกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นวิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือเรียงนะคะ แล้วก็ติดกาวตะปูยึดกับตัวโต๊ะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือตั้งเช็คให้กระเบื้องเขาอยู่ ระนาบเดียวกันเสมอกันนะคะ แล้วก็ ตรงระหว่างกระเบื้องตั้งไม่ได้เว้นช่อง เพราะว่าไม่อยากใส่ยาแนวนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ากระเบื้องมันขยายหรือว่าอะไรอะค่ะ มันก็คือมันเป็นแค่กระเบื้อง2แผ่นต่อกัน ถ้าขยายก็ให้เขาขยายออกแล้วกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็พยายามวางให้เขาชิดที่สุดนะคะ แล้วก็ โอเค มันจะมี รอยกระเบื้องที่ตัดนะคะ อาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเอากระดาษทรายขัดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เรียบเนี่ย เดี๋ยวตั้งจะเอายาแนวมา เหมือนโบกปิดด้านข้าง ลบคมนิดนึงก็ช่วยได้นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นคือโต๊ะ on top เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาแห้งหลังจากนี้ เราจะได้ทำเบเกอรี่กันสักทีนะคะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ นั้น เดี๋ยวต้องปล่อยให้เขาแห้ง แล้วก็ ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้คือชุดช่างที่ตัดกระเบื้องเมื่อเช้าค่ะ เปลี่ยนชุดกันนะคะ เย้ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยขัดเอา ขอบคุณค่ะ เจ้าคือใคร เจ้าชื่ออะไร
นี่
เจ้าชื่อนี้
เว้ย
โอ้ยเบาๆลูก พี่เน้นลงมาก่อน
ไม่ต้องการนี้
มามามา เดี๋ยวแม่ขนมลง พี่เนทช่วยแม่ดันมาทางนี้ได้ไหมคะ โอเคแป๊บนึงนะคะ ได้ไหมหนึ่งสองสามระวังขาระวังขาลูก โอเคแล้วก็ดันทางนี้ ได้ไหม
ได้อยู่
ว้า เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะครับลูก หนึ่งสองสาม โอเค
อย่าลืมกดไลค์ช่องนี้และกดแชร์กดติดตามด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ
นี่คือดู YouTube เยอะจน
อย่าลืมกดติดตามให้เยอะๆยกจน1 ล้านไลค์เลย
มานี่เลยมาอยู่หน้ากล้อง
สับตะไคร้ด้วย
ถ้าจะพูดขนาดนี้อยู่หน้ากล้องเลยนู่นนะไปคุยกับกล้องไป ย้อยจริง จะได้เวลานอนหรือยังครับ
เลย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 
จะได้เวลานอนหรือยังคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไปนอนได้แล้วลูกบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้1 ล้านไลค์
เสียงสั่นใช่นะ
เอ้ย1 ล้านผู้ติดตาม โอ้ นี่ตีหลายตีเลยมีตั้งหลายอันเลย
ใช่ใช่
มีประกาศด้วย ลงแล้วนะคะ
บ๊ายบายครับ
ไปไป ไปไป ไปไปไป ไปไปไป
ทะเลนไป แน่